สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ครูไม้มีเรื่องเด็ดๆมาฝากอีกแล้วนะคะ นี่เป็นการทดลองของนักวิทยาศาสตร์นะคะ มนุษย์เราค่ะ ก่อนตายกับหลังตาย มีน้ำหนักเท่ากันค่ะ นั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่ามนุษย์เรามีพลังงานบางอย่าง ที่ไร้ตัวตนแล้วก็ไร้น้ำหนัก ซึ่งเขาทำงานโดยผ่านการสั่งของเราเอง เราเป็นคนสั่งให้เขาไปทำงานให้เราค่ะ แล้วคุณจะสั่งการไปที่ใครล่ะคะ ระหว่างจิตใต้สำนึกของเราเปรียบเสมือนเขาเป็นประธานทำงานได้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนจิตใต้สำนึกของเราเปรียบเสมือนเขาเป็นผู้จัดการค่ะ แล้วก็ทำงานได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราจะสั่งการจิตใต้สำนึกของเรา เราต้องสั่งด้วยความรู้สึกที่มีแต่ความสุขสนุกสนานร่าเริงแจ่มใสเบิกบาน นั่นนะคะ คุณจะทำงานร่วมกับจิตใต้สำนึกของคุณได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด คุณต้องการสิ่งไหนคุณพูดออกไปเลยค่ะ แต่ถ้าตราบใดนะที่คุณทำงานสั่งการเขาด้วยความเครียด ความทุกข์ ความอารมณ์ไม่ดี นั่นนะคะ หมายถึงว่าเขาจะต่อต้านคุณ แล้วเขาก็จะดึงดูดเรื่องราวที่ไม่ดีเข้ามาแทนที่คุณ คุณจงเลือกเอาค่ะ ว่าคุณจะสั่งการแบบไหนค่ะ